คำแนะนำการใช้งานโทรศัพท์มือถือสำหรับผู้สูงอายุ การใช้โทรศัพท์มือถือสำหรับผู้สูงอายุ เป็นสิ่งที่สามารถช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ในการติดต่อสื่อสารและการใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้น หากผู้สูงอายุเข้าใจการใช้งานเบื้องต้น และวิธีการรักษาความปลอดภัยในการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างถูกต้อง และนี่คือคำแนะนำการใช้โทรศัพท์มือถือสำหรับผู้สูงอายุนะครับ หนึ่ง เลือกโทรศัพท์มือถือที่เหมาะสม หน้าจอขนาดใหญ่ เลือกโทรศัพท์ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่ เพื่อให้สามารถมองเห็นข้อความและรูปภาพได้ชัดเจน ตัวอักษรขนาดใหญ่ ใช้ตัวอักษรขนาดใหญ่เพื่อให้การอ่านง่ายขึ้น ปุ่มกดใหญ่ หากใช้โทรศัพท์แบบปุ่ม ควรเลือกเครื่องที่มีปุ่มกดขนาดใหญ่ เพื่อง่ายต่อการกด เสียงดังชัดเจน โทรศัพท์ที่มีเสียงดังและชัดเจน ช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถฟังเสียงได้ง่าย สอง การตั้งค่าพื้นฐานที่ช่วยเพิ่มความสะดวก การตั้งค่าเสียงเรียกเข้าและการสั่น ปรับระดับเสียงให้ดังพอที่จะได้ยินและเปิดการสั่น เพื่อให้รู้ว่ามีการโทรเข้าหรือข้อความ การตั้งค่าความสว่างหน้าจอ ปรับความสว่างหน้าจอให้เหมาะสมเพื่อป้องกันการมองเห็นไม่ชัดในที่แสงจ้า การตั้งค่าล็อกหน้าจอที่ง่าย การใช้รูปแบบการปลดล็อกที่ง่าย เช่น นิ้วสัมผัส รูปแบบการลากเส้น หรือรหัสผ่านที่จำง่าย การเพิ่มทางลัดเบอร์โทรด่วน ตั้งค่าเบอร์โทรด่วนที่สามารถกดเพียงปุ่มเดียวก็สามารถโทรออกได้ เช่นเบอร์ลูกหลานหรือเบอร์ฉุกเฉิน สาม การใช้งานพื้นฐาน การโทรออกและรับสาย แนะนำให้ฝึกผู้สูงอายุโทรออกและรับสายได้สะดวก อาจใช้การโทรออกแบบกดหมายเลขหรือเลือกจากรายชื่อผู้ติดต่อ การส่งข้อความ แนะนำการส่งข้อความสั้นๆ เช่นข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือข้อความแชทผ่านแอปต่างๆ เช่น ไลน์ หรือ Messenger การใช้กล้องถ่ายรูป สอนถ่ายภาพและการดูรูปภาพในแกลเลอรี่ การใช้งานอินเทอร์เน็ตเบื้องต้น หากผู้สูงอายุเริ่มสนใจการท่องอินเทอร์เน็ต แนะนำการใช้แอปเบื้องต้น เช่น Google หรือ YouTube สี่ แอปพลิเคชันที่แนะนำ แอปพลิเคชันสื่อสาร ให้เลือกแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่าย เช่น ไลน์ หรือ WhatsApp ที่สามารถใช้งานแชทและวิดีโอคอล แอปพลิเคชันด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ เช่น การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ หรือแอปพลิเคชันแจ้งเตือนการกินยา แอปพลิเคชันฟังเพลงหรือดูวิดีโอ เช่น YouTube หรือแอปฟังเพลงเพื่อความบันเทิง ห้า การดูแลความปลอดภัยในการใช้โทรศัพท์มือถือ การระมัดระวังเรื่องการโทรและข้อความแปลกๆ เตือนให้ผู้สูงอายุระวังการรับสายหรือข้อความจากคนแปลกหน้า โดยเฉพาะการให้ข้อมูลส่วนตัวหรือการโอนเงิน การอัปเดตระบบและแอปพลิเคชัน ควรช่วยผู้สูงอายุอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอปพลิเคชันให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อป้องกันไวรัสและปัญหาด้านความปลอดภัย การติดตั้งแอปพลิเคชันจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Google Play Store หรือ App Store เท่านั้น เพื่อป้องกันแอปพลิเคชันที่เป็นอันตราย หลีกเลี่ยงการแชร์ข้อมูลส่วนตัว แนะนำให้ผู้สูงอายุระวังการให้ข้อมูลส่วนตัวในแอปหรือเว็บไซต์ต่างๆ โดยเฉพาะรหัสผ่านและข้อมูลทางการเงิน หก การดูแลแบตเตอรี่และการชาร์จ แนะนำวิธีการชาร์จโทรศัพท์อย่างถูกวิธี และแนะนำให้ชาร์จก่อนแบตเตอรี่หมด แนะนำให้พกสายชาร์จหรือแบตเตอรี่สำรองเมื่อต้องออกไปทำธุระนอกบ้าน เจ็ด ฝึกการใช้งานบ่อยๆ การฝึกซ้ำๆเป็นสิ่งสำคัญในการเรียนรู้การใช้งาน ให้ผู้สูงอายุได้ทดลองใช้บ่อยๆ เพื่อความคล่องตัว การเข้าใจการใช้โทรศัพท์มือถือ และการรักษาความปลอดภัย เป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ ที่บุตรหลานหรือคนในครอบครัว ควรให้การเอาใจใส่และแนะนำให้แก่ผู้สูงอายุ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ